สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับผม นะ วันนี้ก็มี อ่าเกร็ดแนวสาระนะครับ เกี่ยวกับ การปลูกถั่วนะครับนะ มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผมวันนี้ก็ หลายๆอ่าเกี่ยวกับการปลูกถั่วหรือว่าโรค อ่าของถั่ว หนอนบ้งแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หลังจากว่าอ่า ผมได้ทำการอ่าได้ทำการ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดแต่งนะครับผมเพราะว่าใบมันหนาเยอะนะครับทำให้อ่างวงช่อดอกของต้นถั่วนั้นไม่ค่อยจะออกลูกออกดอกออกดอกอะไรนะครับผมนะ ผมก็เลยได้ใช้กรรไกรตัดแต่งใบให้มันบางลงนะครับ เพื่ออ่าในการฉีดฮอร์โมน นะครับ เปิดตาดอกนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเพื่อเราฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เพื่อไม่ให้อ่า ไม่ให้หนอนแมลงนะครับ ผมถ้าใบมันเยอะเกินนะครับ ผมการฉีดแมลงนะครับ ผมนะ มันก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับถ้าใบเยอะเกินนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับอ่าเบื้องหน้าของผมนะครับ ผมนะ ผมวันนี้ ผม อ่าเก็บ เก็บถั่วไป ได้สักประมาณ สองสามครั้งแล้วครับ ผมนะ ก็ถั่วปีนี้นะครับ ผมนะ ก็ดูตามอาการนะครับ ผมนะ ไม่ค่อยออกงวงออกช่อนะครับ ผมพยายามนะครับ ให้มันออกงวงออกช่อออกดอกนะครับ ผม ดูแล้วมันดูสวยนะครับ ผมนะ ดกใบดกนะครับ เขียวไม่มีอ่า โรคโคนเน่า อ่า หรืออะไรนะครับ ไวรัสจุดสนิมอะไรนะครับ สมบูรณ์นะครับ แต่ไม่มีดอกไม่ออกดอกออกช่อนะครับ เราก็ต้องหาวิธีแก้นะครับ ผมนะ นะหลายๆอย่าง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในการแต่งใบออกให้มันบางนะครับ ผมเพราะว่าใบมันเยอะเกินนะครับ หรืออีกอย่างที่เขาเรียกว่า ต้นถั่ว โรคบ้าใบนะครับ ใบมันจะเยอะแต่ว่าไม่มีดอกไม่มีช่อไม่มีงวงนะครับ ผมก็พยายามที่จะทำให้มันออกดอกออกช่อออกงวงนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้านะครับ ผม นี่นะครับ ผมนะเก็บไปสองครั้งสามครั้งแล้วนะครับ ผม ผมแต่งใบออกนะครับนะให้อ่ามัน ดูบางนะครับ เพราะว่าปกติมันจะหนากว่านั้นนะครับ ผมนะหนาจน อ่าเราฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วมันดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยถูกนะครับ พวกหนอนพวกอะไรมันจะอยู่ตามต้นตามใต้ใบอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยทำการแต่งใบนะครับ ผมสำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ผมก็อ่าไม่มากก็น้อยอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ แบบผมนะครับ ผมนะตอนนี้ผมก็หาวิธีแก้หรือใครหลายๆคนก็หาวิธีแก้เหมือนผมนะครับ ซึ่งอ่าไม่ค่อยออกงวงออกช่อนะครับ ผมนะ ก็มีส่วนน้อยนะครับ นี่ก็ อ่ะดอกของมันนะครับ ตอนเย็นนะครับผมนะ อ่าพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้วนะครับผมนะ นี่ก็ อ่า ยาวอยู่นะครับ พันธุ์นี้ผมใช้พันธุ์ของ อ่าถั่วดกคลองสิบนะครับผมนะ ซึ่งอ่าผมหาซื้อแถวบ้านไม่ได้นะครับ ต้องสั่ง Lazada นะครับผมนะ เพราะว่าอ่าอาจจะเป็นพันธุ์ถั่วที่อยู่ในเขตอ่าจังหวัดอื่นนะครับผม บ้านผมก็จะมีพวกพันธุ์สอนแดงหรือ พันธุ์มันนี่จีนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ เอาละครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมนะ ก็หาวิธีแก้นะครับผมโดยการตัดใบออกแล้วก็ อ่าหนึ่งง่ายต่อการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ฉีดยาฆ่าแมลงสอง ฉีดง่ายต่อการฉีดฮอร์โมนนะครับ ให้มันทั่วถึงเพื่อจะเปิดตาดอกตาดอกของ อ่ายอดถั่วฝักยาวนะครับผม นะตอนนี้ อ่าก็เริ่มเห็นดอกแล้วนะครับผม นะอย่างที่ผมให้ดูไปนะครับ เริ่มอ่าเห็นดอกเห็นไหมครับ นี่นะครับ อ่าเริ่มมีดอกแต่ไม่ค่อยเยอะเริ่มเพิ่มจำนวนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผม อ่า ก็เริ่มเห็นดอกนะครับ ปกติแล้วไม่เห็นเลยนะครับผมมีแต่ใบนะครับผมนะ ก็ ถั่วไม่ค่อยมีเก็บได้แค่อ่า วันนึงคืนนึงก็เก็บได้แค่ประมาณสามสี่ ถุงนะครับผมปกติ อ่า ปกติถ้าเป็นถ้าประมาณสิบกว่าแถวนี้ก็เก็บได้เยอะกว่านี้นะครับผมต้องเป็นสิบกว่าขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าอายุถั่วมันก็อ่าสี่สิบห้าสิบวันแล้วนะครับผมนะผิดปกติผมสังเกตว่าใบมันเยอะผมก็เลยอ่าทำการตัดแต่งใบนะครับเพื่อให้มันบางเพื่อง่ายต่อการฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ฮอร์โมนฮอร์โมนที่จะเปิดตาดอกนะครับผมสั่งยี่ห้อไหนหาอ่าเลือกดูนะครับว่าฮอร์โมนชนิดไหนนะครับที่มันจะทำให้อ่านี่นะครับผม งวงของมันเห็นไหมครับอ่าแล้วมันจะเป็น อ่า จุ่มๆออกมาเหมือนกับตาดอกนะครับนี่ยังไม่นั่นนะครับเราเก็บไปมันก็เห็นแต่งวงก่อนนะครับยังกำลังจุ่มๆจะเป็นดอกแล้วนะครับผมก็เริ่มเห็นทีเล็กทีน้อยนะครับผมก็ อ่าต้องฉีดฉีดหนึ่งวันนะครับก็เว้นไปอีก สองวันแล้วก็ฉีดนะครับผมนะ นะเพราะว่า เพราะว่ายังไงนะครับให้มันต่อเนื่องนะครับถ้าอ่า ถ้าฮอร์โมนที่เราสั่งมาหรือค้นหามานะครับมันไม่สามารถอ่ายี่ห้อนี้มันไม่สามารถที่มันจะเปิดตาดอกได้แล้วก็ หาอ่าฮอร์โมน เปิดตาดอกอ่า ของบริษัทอื่นนะครับลองหาดูนะครับผมตัวไหนดีก็ใช้ตัวนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้ฉีดมาแล้วหนึ่งวันนะครับก็ เห็นเริ่มมีดอกแล้วครับก็ลองลองดูไปสักประมาณ สี่ห้า วันหรืออาทิตย์นะครับผมนะ ถ้าเห็นดอกออกเยอะก็แสดงว่าอ่า มันก็ใช้ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมฮอร์โมนที่ผมใช้นะครับผมในการเปิดตาดอกของถั่วฝักยาวนะครับว่าเป็นของอะไรนะครับชื่ออะไรนะครับผมนะเผื่อบางคนอาจจะ อ่า อาจจะเจอปัญหาแบบผมก็อาจจะ อ่าใช้ฮอร์โมนเปิดตาดอกของถั่วต้นถั่วฝักยาวนะครับเพื่อให้ดอกออกดอกออกช่อนะครับเพิ่มพูนผลผลิตนะครับนะมีอะไรก็แชร์บอก ต่อๆกันไปเห็นไหมครับ อ่าเริ่มเริ่มมีแล้วครับผมนี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับออกงวงเริ่มมีดอกมีช่อออกแล้วครับผมก็เบาใจไปเปราะนึงนะครับผมนะ อ่าถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับผมเราก็ อ่า เสียผลผลิตนะครับผมเสีย อ่า เสียเวลาเวลานะครับผมนะเดี๋ยวมัน จะหลายวันเข้ามันจะอ่า ต้นถั่วฝักยาวมันมีอายุจำกัดเดี๋ยวมันก็แก่นะครับผมนะเราต้องหาวิธีที่จะ ทำให้เรา เพิ่มผลผลิตนะครับเมื่อมันไม่ออกดอกเราก็ต้องหาฮอร์โมนเปิดตาดอกนะครับผม เห็นไหมครับผมก็อาจ อ่าตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับเพราะว่าฉีดไปครั้งแรกนะครับก็อ่าก็เห็นเป็นดอกจูมดอกบานออกมาบ้างแล้วนะครับผม นะ เห็นไหมครับเป็นจูม อ่านี่นะครับ งวงตาดอก อ่า ก็ออกบานมาบ้างนะครับผมนะก็คอยดูประมาณ อ่าสัก อ่าฉีดประมาณสัก สี่ครั้งห้าครั้งนะครับนะ อ่าประมาณนี้แหละนะครับผมนะ อ่ามันจะเห็นผลไม่เห็นผลก็ประมาณนี้แหละนะครับต้องให้เวลาอ่าฮอร์โมนได้กระตุ้นนะครับต้นถั่วฝักยาวของเรานะครับผม ครับผมนะ วันนี้ก็อ่าบรรยากาศครึ้มๆนะครับผมวันนี้ผมก็อ่ารดน้ำนะครับผม แล้วประมาณช่วงห้าโมงเย็นผมก็จะฉีดอีกเป็น อ่าสองครั้งนะครับผมอ่าเป็นครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมแล้วก็ผสมด้วยยาฆ่าแมลงอ่ายาฆ่าเพลี้ยด้วยนะครับผม ยาฆ่าเพลี้ยนานๆฉีดครั้งนะครับผมแล้วก็เว้นไปสักสี่ห้าวันนะครับผม เพราะว่าเพลี้ยนี่มันจะชอบมากเลยนะครับผมอ่ากับอ่าพวกยอดถั่วหรือมันจะทำลายพวก ขั้วอ่าดอกนะครับทำให้ดอกร่วงนะครับผมนะ อ่า เชื่อว่าใครหลายคนนะครับ ก็ต้องเจออ่าปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ ผมก็ นะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ทำตามแบบผมได้นะ หรือ อ่าพลิกแพลงนะครับผมนะ ก็ วิธีนี้นะครับผมนะก็อัปโหลดมาให้ดูนะครับผม นะ อ่าถ้าใบมันเยอะมากนะครับ ใบมันเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีดอกมีช่อ ก็ผมก็ใช้กรรไกร อ่าตัดแต่งใบให้มันบางลง เพื่อง่ายต่อการฉีดฮอร์โมนและยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็เปิดตาดอก อ่าใช้ยาฮอร์โมนเปิด ตาดอกถั่วนะครับผมนะ เวลาเราฉีดไปนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ติด ติดถูกใบเท่าไหร่นะครับ ผมมันจะถูกพวกงวง งวงของตาดอกช่อของถั่วนะครับ มันอาจจะช่วยให้กระตุ้นได้เร็วขึ้นนะครับ ต้อง ทดลองนะครับ ผมผมใช้ประมาณ อ่า จากครั้งที่สองวันนี้นะครับ ผมจะฉีดประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮอร์โมนนะครับ ที่ผมอ่าใช้ นะครับกับ อ่าต้นถั่วฝักยาวเพื่อเปิดตาดอกให้มันนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูครับผม นะครับ ผมนะ ผมลองยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ได้มาโฆษณาของฮอร์โมนบริษัทนี้นะครับ แต่มีอะไรเราก็แชร์ๆนะครับ อ่าบอกต่อกันไปนะครับ ผม นะ นี่นะครับผม มันเป็นช้อนทองนะครับ ชื่อมันช้อนทองนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ปลอดสารพิษและ สามารถในกันนะครับ สาสามปลอดภัยปลอดสารพิษและ สาร ตกค้างปลอดภัยปลอดสารพิษสารตกค้างนะครับ ชื่อมันช้อนทองนะครับ ผม สร้างช้อนทองสาร ปรับ สมดุลพืชนะครับ ผมสำหรับพืช ผัก พืชผักสวนครัว กินดอกนะครับ นะ อ่าเดี๋ยว นี่นะครับผม สำหรับพืชผักสวนครัวที่มีดอก หมากในขนาดเดียวกันเช่นพริกมะเขือผัก อ่าแล้วก็แตงกวาแตงร้านนะถั่วฝักยาวถั่วลันเตาอะไรนะครับผมนะจะช่วยนะเสริมในการแตกดอกพัฒนาการของ อ่าดอกดีขึ้นนะเพิ่มจำนวนดอกดอกมากนะผล นะหมายขั้วเหนียวนะครับ ผมติดดกนะครับ ดอกไม่ร่วงนะครับผมนะ นะวิธีใช้ประมาณยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมหรือสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่าฉีดพ่นช่วงเช้าแดดจัดนะครับ ประมาณสามโมงเช้าหรือสี่โมงเช้านะครับ ให้ผสมกับยา กำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชได้ด้วยทั้งเคมีและสารชีวภาพได้ทุกชนิดนะครับฉีดพ่นทุกห้าหรือเจ็ดวันต่อครั้ง นะครับผมอ่าอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ประมาณสักห้าวันนะครับ ผมเอาอ่าระยะเวลาประมาณห้าวันเดี๋ยวก็รู้ผลนะครับผม อ่าตอนเย็นนี้ผมก็จะฉีดอีกนะครับผมนะ อ่าเพิ่งรดน้ำเสร็จแล้วก็รอให้ใบแห้งก่อนนะครับ ใบก็ถั่วแห้งก่อนนะครับ นี่ครับผมช้อนทองครับผมนะใคร อ่าอยากจะใช้แบบผมก็ลองดูนะครับผมนะ อ่าตอนนี้ ก็เห็นเริ่มมีดอก อ่าขั้ว แล้วก็ของต้นถั่วก็เริ่มออกมาทีเล็กทีน้อยนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมต้องใช้ประมาณสักห้าวันไปก่อนนะครับ อ่าว่ามันจะได้ผลจริงไหมนะครับผมนะ ครับผมนะใครจะอ่าลองใช้อ่า ฮอร์โมนแบบผมก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองอยู่นะครับ ผมก็วันนี้ก็อัปโหลดมาให้ดูนะครับ ผมนะสำหรับใครที่ถั่วฝักยาวไม่อ่า ไม่ออกดอกออกงวงออกช่ออะไรนะครับ ผมเป็นแบบเดียวกับผมเลยนะครับ ผมแบบใบดกงามสวยนะครับ ต้นไม่ตายแต่ดอกช่อไม่ค่อยจะออกนะครับ ผมก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ ผมเนะ อ่าหาวิธีแนวทางอ่าแบบไหนก็ได้นะครับ ของผมก็แค่อ่าทำให้ใบมันบางลงนะครับนะหนึ่งเพื่อ อ่า เพื่อไม่ให้สารอาหารของต้นถั่วฝักยาวมันจะไปเลี้ยงใบมันมากเกินไปนะครับ เลี้ยงใบมากจนเกินไปทำให้อ่ามันไม่ออกดอกออกช่อผมคิดว่าอย่างนี้นะครับผมนะผมก็เลยต้อง ทำการตัดแต่งใบออกเป็นส่วนน้อยนะครับผมนะพอให้มันเห็นตาดอกงวงช่อของอ่าต้นถั่วฟาวต้นถั่วฝักยาวนะครับพวกติดแล้วก็ ทำการ นะครับผมนะหาฮอร์โมนหรือหาสารอาหารเสริมนะครับในการฉีดให้มันถูกตาดอกงวงของต้นถั่วฝักยาวเพื่อให้มันออกดอกนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองนะครับผมใครเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมก็ อ่าทำแบบผมได้นะครับผมนะใครเจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ นะ นะครับวันนี้ก็อัปโหลดมาให้รับชมนะครับผมเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะซึ่งอ่าใครเจอปัญหานี้ก็บอกต่อต่อกันไปแล้วก็บอก อ่าแชร์แชร์ต่อต่อกันไปด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมก็วันนี้ก็อัปโหลดมาให้อ่ารับดูรับชมในแค่นี้นะครับผมนะ ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในช่องคนไม่เอาถ่านนะครับผมจะมีแนวสาระหรือประโยชน์อ่าหลายๆอย่างที่จะมาอัปโหลดลงในคลิปนี้นะครับนะเกี่ยวกับ อ่าการเกษตรหรือว่าการซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือ อ่าวิถีชีวิตประจำวันของผมนะครับผมนะซึ่งจะนำมาลงในช่องนี้นะครับผม นะอ่าตอนนี้ก็เดินดูนะครับนะ ต้นถั่วฝักยาวของผมวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้วนะครับดูว่าผลผลิตจะกะได้กี่ถุงนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มเห็นทยอยออกมาแล้วออกดอกออกช่อออกงวงแล้วนะครับผมนะแล้วก็เริ่มมีฝักแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ เนี่ยนะครับผมนะ ยาวมากครับ เนี่ยขนาด ฉีดยายืดถั่วนะครับไปแค่ครั้งเดียวนะครับผม นะ อ่าสวยครับผมน้ำหนักดีครับ พันธุ์นี้น้ำหนักดีนะครับผมนะดกคลองสิบนะครับผมแต่ อ่าเสียดายนะครับผมนะมันยังไม่ออก อ่าดอกออกช่อดกนะครับผมนะ อ่ารอ ให้มันเยอะคงจะได้หลายถุงนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมนะตอนนี้กำลังอ่าเห็นดอกมาลำไรลำไรแล้วนะครับผมนะ อ่าลองดูนะครับว่าฮอร์โมนที่ผมแนะนำนี้มันอ่าจะใช้ได้ผลไหมล่ะครับผมนะขอเวลาสัก อ่าห้าวันฉีดติดต่อกันนะครับผมเพื่อให้อ่าฮอร์โมนได้มันไปกระตุ้นนะครับตาดอกของ ช่อของมันนะครับอ่าของในต้นถั่วฝักยาวนะครับผม นะให้มันกระตุ้นออกดอกเยอะๆนะครับ แล้วก็จะได้ผลผลิตแล้วก็จะได้รายได้อ่าเพิ่มมากขึ้นนะครับผม นะ เอาละครับผมนะก่อนจากกันไปนะครับผม นะก็มีคำกรอีกเช่นเคยนะครับผม นะ อ่าคำกรที่ผมยึดเหนี่ยวในจิตใจของผมก็คือขยันนั้นเป็นเรื่องดีนะครับผมแต่ขยันผิดที่ผิดทางผิดเวลา ทำยังไงก็ไม่รวยนะครับทำยังไงก็ไม่รวยอ่าสิบปีก็ไม่รวยนะครับผมขยันนั้นเป็นเรื่องดีขยันผิดที่ผิดทางสิบปีก็ไม่รวยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคำกรนี้ ยึดเหนี่ยวจิตใจผมมาตลอดนะครับผมนะ เอาละครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในช่องคนไม่เอาถ่านนะครับผมจะมีแนวทางสาระต่างๆที่จะอัปโหลดนะครับนะใครเข้ามาดูในคลิปนี้เจอปัญหาเดียวกันก็ดูจนจบคลิปนะครับผมแล้วก็ทักคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม